สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เกษตรฟาร์ม สวัสดีครับผม วันนี้อากาศยามเช้าเนาะ มาดูบรรยากาศกันเด้อ หนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อครับผม อากาศหนาวๆ ดูแลสุขภาพครับผม เห็นไหมบรรยากาศ หมอกก็ลงเยอะ ขนาดต้นไม้ฝั่งนู้นยังไม่เห็นเลย ต้นไม้นั่นห่างจากตรงที่ผมยืนอยู่ประมาณไม่ถึง 100 เมตรนะ แต่มองยังไม่เห็นต้นไม้เท่าไหร่นะ เพราะว่าหมอกลงเยอะ อากาศกำลังดีครับผม <coughs> นี่นาที่เราเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะ ฝนตกมาเมื่อ 2 วันก่อน เลยเป็นน้ำอยู่ ฟางก็ยังไม่ได้เก็บเนาะ นี่แหละบรรยากาศ เย็นๆ สดชื่น ช่วงเช้า <coughs> จะพาเดินชมไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ ดูใบไม้ครับผม อากาศเย็น มันจะเป็นเกล็ด เห็นไหม เกล็ดจับเลย นี่นะ เป็นเกล็ด ช่วงนี้เขตแถวนี้ก็มีความเย็นปกคลุมอยู่ช่วงเช้า ช่วงสายๆ ก็จะเริ่มแดดออก <laughs> นี่ต้นหอม อันนี้หอมแบ่งครับผม หอมแบ่ง ผักกาดมันก็เริ่มสลายตัวแล้วเนาะ โดนอากาศหนาวๆ เย็นๆ อันนี้กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกก็สู้ชีวิตมากเลย <laughs> ดู อันนี้ยังสู้กับไอ้ความหนาว ความเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ผมเองก็ดูแลเหมือนกันเนาะ หนาวๆ เราก็เตรียมพาราไว้กินบ้าง ช่วงนี้วิวมุมไกลมองไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าหมอกมันลงเยอะ ภูเขาฝั่งนู้นก็มองไม่เห็นครับผม นี่ตรงนี้ก็เชิงเขา ต้นไม้ ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชม กับบรรยากาศหนาวๆ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม ปูนๆ